คุณพฤษเองผมเข้าใจว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นนมเลยก็ตามตรงนี้คือโยเกิร์ตใช่ไหมครับแล้วมีไอศครีมด้วย
ครับ ครับครับ ครับครับใช่ครับ ครับ
พวกนี้หลายตัวได้เข้าไปอยู่ในลักษณะของ modern trade ในปัจจุบัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเลมอนฟาร์มก็อยู่แล้ว
เลมอนฟาร์มครับวิลล่าครับ
วิลล่า ครับท็อปฟู้ดแลนด์ใช่ไหมครับแล้วทำไมไปอยู่ในนั้นได้
ฟู้ดแลนด์ ฮะฮะใช่ครับ
คุณพฤษก็ไม่ได้ทำการตลาดเลยครับ
เอ่อ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งเป็นความเอื้อเฟื้อจากเพื่อนฝูง
ครับ
นะครับคือเพื่อนๆที่เขาเห็นเราทำเนี่ยเขาเขาเห็นว่า
ครับ
product เราพอไปได้เขาก็บอกเอางี้ไหมเขารู้จักที่นั่น
ครับ ครับ
เขาติดต่อให้
ครับ
เขาก็ช่วยเอื้อเฟื้อบอกอพาเราไปติดต่อ
ครับ
พาเราไปคุยเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ได้เข้าไปขายโดยที่ไม่ต้อง
ครับ
ไม่ไม่เหมือนกับไม่ต้องมีการเสียไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
และโดยจริงๆแล้วก็โดยการความเอื้อเฟื้อของของเจ้าของสถานที่นั่นแหละนะครับ
ครับ ครับ แต่แต่ในอีกมุมหนึ่ง
ครับ
คุณพฤษเองไม่ได้ plan ในตั้งแต่ต้นว่าจะเข้าไปใน modern trade พวกนี้ และการเข้า modern trade หมายถึงการโตมหาศาล บางครั้งเองพอ product ติดตลาดนะครับท่านผู้ชม ขอเรียกว่าโตสิบเท่า อันนี้คุณพฤษจะจัดการเป็นยังไง
ง่ายที่สุดเลยครับ
ครับ
ผมบอกเขาว่าผมมีแค่นี้
คือมีโอกาสก็ขอโทษยังไม่โตตอนนี้
ก็ ครับคือคือโอกาสเนี่ยเราเราน้อมรับไว้นะครับแต่ว่าการเจริญเติบโตเนี่ยผมว่า
ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนกับว่าสิ่ง ผมผมไม่ได้มองว่านี่คืออุตสาหกรรม
ครับ
ผมมองว่านี่คือคือเกษตรกรรม
ครับ
เกษตรเนี่ยมันโตแบบพรวดพราดไม่ได้นะครับ
ครับ
คือมีโอกาส เรามองเห็นช่องทางการเจริญเติบโตเนี่ยนะฮะเราคงจะโตนั่นแหละแต่ว่ามันต้องโตในในใน
ครับ ครับ
growth rate ของเรา
ครับ
เราโตได้แค่นี้มันก็ควรจะโตแค่นี้นะครับไม่ควรจะไป
ครับ ครับ
ขยายจนเกินกำลังที่เราจะ handle ได้หรือว่า
ครับ
จนกระทั่งเราต้องมีการเขาเรียกอะไรยัดไส้ซึ่ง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 นั่นเราไม่ทำเด็ดขาด
อ๋อครับคือคือไม่ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ จริงๆตัวที่เหมือนกับว่าเป็นตัวที่ทำให้การโตไปได้ไม่เต็มที่เลย
ครับ
อะไรคือจุดที่ปิดกั้นการโตเต็มที่ครับ ตรงไหนที่ยากที่สุดในการเติบโต
ต้นทางนะฮะต้นทางคือนม
ฟาร์ม
ฟาร์ม
ครับ
คือถ้านม
ครับ
ไม่ได้มาตรฐานของเราเนี่ยนะฮะเราก็ไม่สามารถเอาเข้ามาได้
ครับ ครับ
นะฮะและที่สำคัญคือการเปลี่ยนไปเป็นออร์แกนิกเนี่ยครับการเปลี่ยนทุ่งหญ้าจากทุ่งหญ้าธรรมดาที่ใส่ปุ๋ยทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยไปเป็นออร์แกนิกเนี่ยสามปีนะฮะ
ครับ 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 อ๋ออย่างน้อยคือ
สามปี
หยุดใส่ปุ๋ยใช่ไหมฮะนั่นที่หมายถึง
ครับคุณต้องเคลียร์พื้นดินเนี่ยสามปี
ครับ
นั่นนั่นก็เป็นเรื่องที่ที่เหมือนกับเป็น ตัวที่จะบอกว่าเราจะไปได้เร็วขนาดไหนด้วยแต่ว่าณวันนี้เนี่ย
ครับ
ที่ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมเองผมไม่ได้มองว่าเราจะต้องโต
ครับ ครับ
แล้วก็ขายคนเดียวในตลาด
ครับ
นะฮะผมมองว่าน่าจะมีคนอื่นที่ที่ ทำได้
อันนี้แปลกครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมนะหลายคนบอกว่าถ้าเรามี product ขายในตลาดแล้วก็เราไม่อยากได้คู่แข่ง
ฮะ
ครับแต่คุณพฤษพูดตรงข้ามเมื่อกี้คุณพฤษบอกว่าอยากได้คู่แข่ง
ฮะใช่ <laughs> ใช่ครับเพราะว่าการที่มีคู่แข่งเนี่ยมันจะทำให้ตลาดมันคึกคักนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือผมอยากจะให้ Product ที่เราขายในประเทศไทยเนี่ยมันกลายเป็นของดี
ครับ ครับ
เป็นของที่มีคุณภาพสูง
ครับ
แล้วก็ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยได้กินของดีกัน
ครับ
ทุกคนเลยนะครับไม่ใช่ว่าคนที่
ครับ
อยู่ซื้อของผมผมผมมีปัญญาทำแค่นี้ผมยอมรับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความสามารถที่จะทำได้เนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาทำเยอะๆ
ครับ หมายถึงใครเป็นพิเศษไหมครับถ้าจะเชิญคู่แข่งเลยตรงนี้
จริงๆแล้ว
ครับ
ถ้าถามว่าเชิญคู่แข่งไหมเนี่ยผมมองว่าถ้ารายใหญ่ๆทำนะฮะตลาดมันจะมูฟแรง
ครับ ครับ
นะครับตลาดมันจะเกิดความเคลื่อนไหวอย่าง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 รุนแรง
ครับ
แล้วก็จะทำให้ผู้บริโภคตระหนักได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เขามีกำลังมากอะนะครับผมเองผมก็คงอยู่ของผมอย่างเงี้ยแหละครับทำของผมไปเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าเราเรามีความเชื่อมั่นว่า
ครับ ครับ ครับ
Product เราทำได้ดี
ครับ
ผู้คู่แข่งรายใหม่เข้ามาเนี่ยถึงเขาจะทำได้ดีนะฮะ
ครับ
แต่ผมว่าผม ผมผมก็มีทางของผมฮะคือเราก็ต้องหนีเขาไปเรื่อยๆนะฮะต้องหนีเขาไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ตอนนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่นี่เนี่ยถ้าสมมุติจะนับแล้วเนี่ยนะครับต่อปีนี่เรามีกำลังผลิตสักเท่าไหร่ได้ครับ
ไม่เยอะหรอกครับ
ครับ
โรงงานเราเล็กมากแล้วฟาร์มเรามีแค่ห้าฟาร์มเพราะฉะนั้นมองได้ง่ายๆเลยฟาร์มเราก็มีอยู่แค่นี้
ครับ
วันหนึ่งเราทำได้ไม่เกินสองตันแล้วครับ
ครับวันละสองตันใช่ไหมครับในอนาคตมองไหมฮะว่าจะขึ้นไปเป็นกี่ตันกี่ตัน
ใช่ครับ growth rate ของฟาร์มเนี่ยมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อปี
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพราะฉะนั้น
คุณเพชรก็ไต่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ก็ไต่ประมาณนั้นแต่มีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามองว่าตลาดตอนนี้ตอบรับของเราเยอะเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับณวันนี้เนี่ยผมพยายามจะหาฟาร์ม ที่จะเข้ามาร่วมเป็นเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เรียกดีกว่านะผู้ร่วมอุดมการณ์ที่จะมาโตไปกับเรานะครับ
ครับ ครับ
ที่จะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้มันเป็นออร์แกนิกได้เนี่ย
ครับ และยินดีที่จะทดลองไปด้วยกันอย่างนี้เงื่อนไขที่ที่ฟาร์มจะเข้ามาเนี่ยเขาต้องเป็นฟาร์มแบบไหนครับคุณพฤชถึงจะยอมให้เขาเข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ ต้องคุยภาษาเดียวกันแหละครับภาษาออร์แกนิกนะครับก็คือว่าเขาต้องยอม
ครับ
suffer ในแง่ของ production ที่ต้องลดลง
ชั่วคราว
ชั่วคราวเออไม่ชั่วคราวแล้วครับ production เนี่ย production นี่ลดลงถาวรแน่นอน
ครับ ถาวรเลย อ๋อแต่ไปได้กำไรต่อหน่วย
แต่แต่คุณจะได้ margin ที่เพิ่มขึ้นนะครับมาเพราะว่าเมื่อคุณ
ครับ
production คุณลดลงเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายต่างๆในการทำฟาร์มคุณจะลดลงด้วย
ครับ
ออร์แกนิกไม่ใช่ไม่ใช่วิธีทางที่จะเพิ่มต้นทุนนะครับ
ครับ ครับ
การทำออร์แกนิกเนี่ยลดต้นทุนแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ถามว่าทำไมผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกถึงแพง
ครับ
คุณอาจจะอยากถามตรงนี้แหละครับผู้บริโภคก็อาจจะอยากถาม
ครับ
นะครับ
ครับถามเลยครับทำไมครับ
ออร์แกนิกออร์แกนิกเนี่ยแพงเพราะว่าเป็นการตอบตอบแทนให้กับผู้ผลิต
ครับ
ว่าเขาอุตส่าห์มีความตั้งใจที่จะเลี้ยงวัวอย่างอย่างดีให้เรา
ครับ
นะฮะเรา ควรจะตอบแทนเขาด้วยการซื้อเขาแพง
ครับไม่งั้นเขาก็ตายหมด
ให้เขามีชีวิตที่ดี ให้เขามีชีวิตที่ดีแล้วเขาก็อยากจะทำ
ครับ ครับ
เขาอยากจะผลิตของดีๆให้เรากินตลอดไป
ครับ ครับถ้าฟังอย่างนี้หมายความว่า
นะครับ
คุณพฤชเนี่ยจะต้องตอบแทนฟาร์มที่อยู่ต้นทางเนี่ยดีกว่าที่อื่นด้วยเหมือนกันไม่งั้นเขาคงวิ่งไปทำอย่างอื่น
แน่นอน แน่นอนแน่นอนตรงนี้แน่นอนครับแล้วผมอยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ได้ได้ตระหนักตรงนี้เช่นกันว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเรา ลดต้นทุนฟาร์มได้แล้วเนี่ยบอกเราต้องซื้อถูกลงไม่ใช่
ครับ
ยิ่งเขาลดต้นทุนได้มากเนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นออร์แกนิกเนี่ยนะฮะเราก็ซื้อแพงขึ้นอีก
ครับ ครับ
นะฮะยิ่งเขาทำได้ดีขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งซื้อแพงขึ้นอีก
ครับ
เราดูที่คุณภาพฮะ
ครับ
ถ้าถ้าผลผลิตผลของเขาดีขึ้นเนี่ยเราเราสามารถ
ครับ
up ราคาให้เขาได้
ครับ
นะครับโดยที่ ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับว่าเกษตรกรจะรวย
อืมครับ
นะครับให้เขารวยเถอะครับ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมอยู่กับเรามาตั้งแต่เทปแรกๆนะครับท่านผู้ชมคงสังเกตว่าธุรกิจที่ได้ชื่อว่าเป็น blue_ocean ทั้งหลายเนี่ยนะครับเจ้าของกิจการต้องสร้างพายก้อนใหม่ก้อนหนึ่งแล้วก็แบ่งพายนะครับที่ Dairy Home นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีคุณพฤกษ์สามารถจะแบ่งพายต่างๆนะครับได้แก่ตัวเงินให้กับเกษตรกรทำให้เขาเนี่ยเข้ามาร่วมในโครงการเกี่ยวกับออร์แกนิกนี่มากขึ้นทำให้ระบบเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับคุณพฤกษ์ครับ
ครับผม
แต่คุณพฤกษ์พูดบอกว่าจะเชิญเนี่ยนะคู่แข่งรายใหม่เข้ามาด้วยผลิตภัณฑ์ของคุณพฤกษ์ที่มีเนี่ยทันทีที่เชิญรายใหญ่เข้ามาเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า Red Ocean เลยนะครับคือเรียกว่าต้องแข่งด้านราคาเลย
ครับ ครับผม
คุณพฤกษ์จะหนีต่อได้ยังไงเป็น
ครับ
Blue Ocean ครับ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เราเราค่อนข้างเชื่อมั่นในใน Product แต่ว่าอันนั้นมันไม่พอนะครับ
ครับ ครับ
เราก็คงจะต้องสร้าง นวัตกรรม
ครับ
เพื่อให้เป็นหนึ่งคือนอกจากหนีคู่แข่งแล้วเนี่ย
ครับ
ผมมองว่าการหนีตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย
แข่งกับตัวเองเลย
แข่งตัวเอง
ครับ
นะต้องแข่งกับตัวเอง
ครับมีหรือยังครับนวัตกรรมใน pipeline ครับ
คือ มีครับมีครับหลัง เราใช้เวลาประมาณสักปีเกือบสองปีในการพัฒนานะครับตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่คือนมที่เราเรียกว่านม bedtime milk
ครับ ครับ ครับแปลว่า
แปลว่านมก่อนนอน
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่ง บอกว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่คนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับอ่าอย่างนั้นแล้วกันนะฮะสามารถใช้ดื่มตอนก่อนนอนได้
ครับ อ๋อ ตอบโจทย์ niche market เป็น value ตัวใหม่อีกตัวหนึงอีกครับชัดเจนมากครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแทนที่คุณจะไปกินยานอนหลับซึ่งมันมี side effect มากมายแต่นมของผมเนี่ยเป็น bedtime milk เนี่ยกินแล้วนอนหลับสบายไม่มี
ครับ ครับ bedtime milk ของเรานี่แหละ
side effect
ครับ
นะครับ
ครับก็ชัดเจนครับเข้าใจเลยว่าทำไมถึงเดินได้ถึงทุกวันนี้ท่านผู้ชมครับและแน่นอนครับเวลาของเราในช่วง
ครับ
Business Guide ครับก็หมดลงแล้วตรงนี้นะครับวันนี้เองต้องขอขอบพระคุณคุณพฤทธิ์เกิดชูชื่นที่ได้ให้ความรู้ของเรานะครับเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านของออร์แกนิกแล้วก็วิธีการสร้าง business เหล่านี้นะครับขอบพระคุณครับคุณพฤทธิ์ครับ
ขอบพระคุณครับยินดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับผมแล้วก็คุณหมอแดงนะครับอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ Healthy Guide ครับวันนี้หมอแดงมีช็อตเด็ดมาฝากอีกแล้วครับเดี๋ยวพบกันครับ